แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดหลักเกณฑ์คุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ ต้นปี 2565 นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเปิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขลงทะเบียนรอบใหม่ชัดเจนแล้วนะคะ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านราย ดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ คืบหน้าล่าสุดจากนายอนุชาบูรพชัยศรีอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความล่าสุดว่า นายกเดินหน้าเยียวยาประชาชน แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจัง โดยเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบใหม่ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคน โดยในครั้งนี้มีการตั้งจุดรับลงทะเบียนเพื่อเอื้อให้กับประชาชนรายได้น้อยบางกลุ่มนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้ โดยได้สรุปหลักเกณฑ์เงื่อนไขลงทะเบียนรอบใหม่ไว้ 7 ข้อดังนี้นะคะ 1. ต้องมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ 2. รายได้ทั้งครอบครัวรวมกันแล้วไม่เกิน 200,000 บาท 3. ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินเช่น เงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์ พันธบัตรตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาท 4. ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ 5. ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ 6. ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ และ 7 หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่ จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์ที่มีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัย และใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วย มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีพื้นที่ได้ไม่เกิน 1 ไร่นะคะสำหรับหลักเกณฑ์และคุณสมบัติเบื้องต้นสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ต้นปี 2565 นะคะ